เด็กๆเรามาเล่นกันเถอะเรามาเล่นกันเถอะ ฮ่าฮ่าเฮ้ยโอ้ยเมื่อกี้ฝันอะไรฝันถึงผีตัวตลก โอ้ยโอ้ย เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อน นั่นมันเสียงน้องสาวของเรานี่ เกิดอะไรขึ้นกับน้องสาวของเราล่ะ โอเคเดี๋ยวเรานี่ ไปหาน้องสาวของเรากันดีกว่า เปิดแวบ โอ้โหร้องไห้ใหญ่เลย Sister sister open door โอ้ยประตูล็อกเราต้องไปทางอื่นแวบอันนี้ห้องแม่ของเรานี่นะ เฮ้ยพ่อกับแม่ไม่อยู่ เอาไงอะเฮ้ย เห็นใบอะไรอะ ชาลีดูแลลิลลี่ด้วยนะแม่ไปโรงพยาบาล ไม่ต้องกังวลทุกอย่างจะดีขึ้นจากแม่ อ้าวทำไงล่ะทีเนี้ยโอ้ยป๊าป๊ามาม้าไม่อยู่ ประตูนี้ล่ะล็อกหรือเปล่าล็อกใจเย็นๆนะจ๊ะน้องสาวของพี่โอ้โหน้องร้องแหกปากแบบนี้สงสัยจะขี้ไม่ออกโอ้ยเอาไงดีเฮ้ยอะไรอะ ตู้เซฟนี่ ไหนดูดิตู้เซฟอืม เราไม่รู้รหัสทำไงดีล่ะมาม่ากับป๊าป๊า ทิ้งรหัสไว้แถวนี้หรือเปล่าท่านผู้ชมช่วยกันหาหน่อยดิครับว่าอยู่ตรงไหนเออเอรูปนี้น่าสงสัยแล้วเนี่ย สิบสอง สิบเอ็ด แปด เก้า ใช่หรือเปล่าเนี่ย อาจจะเป็นรหัสที่ป๊าป๊ามาม่าตั้งก็ได้ไหนลองดูซิ สิบสอง สิบเอ็ดแล้วก็แปดเก้าใช่หรือเปล่าโอ้ ใช่ด้วยโอ้ my god เราเจอเจอปืนอ่ะโอ้ยป๊าป๊ามาม่าเห็นหรือเปล่าว่าเราแอบดูตู้เซฟเออ เฮ้ยอะไรวิววิว โอ้ นี่มันลูกโป่งนี่ท่านผู้ชม เฮ้ยมันมาได้ไงอะ ไหนดูดิโอ้ยน้องเริ่มร้องแหกปากขึ้นเรื่อยๆไหนไหนลองแตะลูกโป่งดิเกิดอะไรขึ้นโอ้โหแดงเลยครับอะไรอะ แม่จะไม่มีวันกลับมาแล้วอ่ะโอ้ ใครเขียนเนี่ยไอเด็กคนไหนมือบอลจับได้นะเว้ยเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเตะให้กิ้งเลยนั่นไงเด็กเกรียนสวัสดีชาลีดูเหมือนว่าแกได้เรียนรู้วิธีเดินทางระหว่างโลกแล้วจะไม่มีใครช่วยแก พี่สาวของแกจะไม่มีวันตื่นขึ้นมาอีกเลยฉันขโมยความคิดของเธอไป อีกไม่นานฉันจะทำลายมันและออกไปสู่โลกของแก <laughs> และร่างกายของแกก็จะอยู่ได้อีกไม่นานถ้าแกไม่มียา อย่าแม้แต่จะคิดหยุดฉันพบกันเร็วๆนี้นะจ๊ะ โอ้โหท่านผู้ชมมีผีเกียนที่ไหนก็ไม่รู้มาจับน้องสาวเราไปนั่นไม่อยู่แล้วน้องผมหายไปไหนเนี่ยโอ้ my god มันจับไปไหน โอ้ยมันเขียนด้วยว่าฉันจะฆ่าแกโอ้ทำไงดีอะและนี่สมุดบันทึกอะไรอะ วันที่ห้าสิงหาคมเมื่อเร็วๆนี้ฉันได้ไปกับแม่และชาลีที่สวนสนุกแล้วเห็นตัวตลกที่น่ากลัวมันสยองตั้งแต่นั้นมาฉันก็ฝันถึงเขาทุกคืนชาลีก็ฝันถึงเขาเช่นกัน อันนี้สมุดบันทึกของน้องสาวโอ้ยไอ้เจ้าตัวนั้นกระโดดออกไปจากหน้าต่างเราจะต้องหาทางที่จะออกไปจากที่นี่ครับ เอาละ มองซ้ายมองขวาเจ้าตัวนั้นอยู่หรือเปล่า แล้วเราจะต้องไปทางไหนต่อละเนี่ย นี่ลูกโป่งนี้ มันน่าสงสัยคงไหนลองแตะอีกรอบดิ เฮ้ยพอแตะอีกรอบนึงสภาพห้องกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วประตูยังล็อกอยู่เลยอะต้องหาทางอื่นเข้า เฮ้ยประตู เฮ้ยประตูนี้มันล็อกนี่นา ใช่ปะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมน้องสาวผมยังอยู่ที่นี่ โอ้เอาอุ้ยปืนลั่น <laughs> ตายไหมเนี่ยตายไหมเนี่ยปืนลั่นเมื่อกี้เฮ้ยเราไม่สามารถปลุก น้องสาวของเราได้ครับเตือนเตือนเอาไงล่ะทีเนี้ย เฮ้ยหน้าต่างก็ล็อก เดี๋ยวเราลองไปหาทางอื่น เหมือนเราจะต้องไปหาคนมาช่วยน้องสาวของเรานะครับ เปิดชวบ อ่าลงมาชั้นหนึ่งครับผม ฮัลโหลป้าป้ามามากลับมายังเหมือนไม่มีใครกลับเลยอะ โอเคเราออกไปจากที่นี่กันเฮ้ย กระดาษอะไรอะ
ชาลีมีบางอย่างเกิดขึ้นในเมืองและพ่อได้ล็อกประตูเอาไว้เพราะต้องรีบไปที่ฐานทัพอยู่อยู่บ้านกับน้องนะพ่อจะรีบกลับมาโดยเร็วจากพ่อ
เอ้าพ่อดันล็อกประตูเอาไว้อะทำไงดีล่ะเราจะต้องหากุญแจมีไหมกุญแจ ท่านผู้ชมช่วยกันหาหน่อยดิครับว่ากุญแจอยู่ไหน เออทีวีมีไหมไม่มีพ่อซ่อนกุญแจไว้ไหนแล้วเนี่ย โอ้ยปีนหน้าต่างได้ไหมไม่ได้อีก เอาไงดีล่ะ เราต้องหาทางที่จะออกไปจากที่นี่เพื่อเรียกคนเนี่ยมาช่วยน้องสาวนะครับ อ๋อ ในตู้เย็นมีป้ากุญแจโอ้ยพ่อคงจะไม่ซ่อนกุญแจไว้ในตู้เย็นหรอกมั้ง อุ้ยอุ้ยเหมือนเราเจออะไรบางอย่าง โอ้ นี่คือไฟฉายครับผมอ่าเราได้ไฟฉายมาแล้ว เอาไงต่ออะไฟฉายไว้ส่องอะไรอะ เออต้องไปทางไหนอะต้องไปทางไหน ชวบอืดอืม เปิดดิประตูล็อกเห็นไหม เออออกไปไม่ได้อะ อะไรอะมันบอกว่าให้เรานี่หาทางไปที่ทำงานของพ่อ ห้องทำงานเหรอเปิดชวบนี่ปะอ๋อนี่ไม่ใช่ห้องทำงานนี่มันห้องส้วม เออดูดิมีกุญแจปะ กุญแจซ่อนในรูส้วมปะไม่มี มันคงไม่ซ่อนอยู่ในรูส้วมหรอกมั้งเอาล่ะเดี๋ยวเราช่วยกันหากันหน่อยนะครับ ว่ากุญแจมันอยู่ไหนห้องนี้เปิดได้ปะ โอ้ โอ้โหเฮ้ย รู้สึกว่า ลูกโป่งนี่ มันมาตลอดเลยอะ มันตามมาตลอดเลยอะไม่รู้ว่าเป็นลูกโป่งของเจ้าตัวตลกหรือเปล่านะครับ ออมองซ้ายมองขวาเจ้าตัวตลกอยู่หรือเปล่าไม่อยู่ไหนลองแตะลูกโป่งดิ ชวบ แตะปุ๊บ เกิดอะไรขึ้น โอ้โห บ้านแดงเลยครับเต็มไปด้วยเลือด ไอ้เจ้าตัวตลกนั่นมีเมนด้วยครับ เอาล่ะโอ้เมื่อกี้ประตู ล็อกนี่มันเปิดได้แล้วครับท่านผู้ชมเอาไงอะให้เราเข้าไปเหรอ เออโอ้เรามีไฟฉาย มันส่องทางให้เราอัตโนมัติ ส่องดูก่อนเออเจ้าตัวตลกมันจะโผล่มาปะ มันจะ jump scare เราปะเออชเวบ ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม อืด เรามีปืนนะเฟ้ยเรามีปืนนะจะบอกให้ เข้ามาปุ๊บยิงปั๊บเลยนะ อืมแต่ปืนนี่ไม่มีลูกกระสุน โอ้ลูกกระสุนมีแบบจำกัดโอ้พูดปุ๊บก็ได้ปั๊บเลยโอ้นี่ไงเราได้ลูกกระสุนมาแล้วนะฮะ เอาละแล้วเดินสำรวจดูไปเรื่อยๆเฮ้ยเห็นแสงเห็นแสง แสงอะไร โอ้เราได้ประแจมาเอาไว้ไขอะไรอ่ะมันต้องไขอะไรบางอย่างแน่นอนเลยครับท่านผู้ชม โอเคเราก็เดินสำรวจไปเรื่อยๆมันมืดมากเลย ผีมันจะโผล่มาตอนไหนก็ไม่รู้ อืดดูสิดูซ้ายดูขวา อืดโอ้โห ไม่มีอะไรแล้วเหรอ เราต้องเดินทางนี้ใช่ไหม ชวดอืดโอ้ยตรงนี้มีบันไดให้เราขึ้นไป โอเค เดินค่อยๆย่องค่อยๆย่องชวบ เฮ้ย อะไรอะ เสียงอะไรอะเหมือนได้ยินเสียงอะไรนะเมื่อกี้ เอาละเปิดดิชวบอืด อันนี้เหมือน ไม่มีทางไปต่ออ่ะ มันมีช่องแอร์อยู่นะ นี่ไงนี่ไงห้องทำงานของเด็กดีโอ้ มันล็อกอะทำไงอะตรงนี้ก็ล็อกเหมือนกันเอาไงต่อล่ะ เออเราลองไปนี่ไง ช่องแอร์เอาล่ะเอาประแจไขเลยอืดอืดอืดอ๋อมันต้องไขนะ แล้วก็ไขอีก ไขทั้งหมดสี่รู เออชวบในไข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 เรียบร้อยโอ้เข้ามาทางนี้อ่า เอาละโอ้โหเราโตไปนี่บอกเลยว่าเราได้อาชีพอะไรท่านผู้ชมคงจะรู้ เออ เอาละแล้วเราก็ดูเลย อุ๊ย นี่ลูกกระสุน เอ้ย ลองสำรวจดูสิมีลูกโป่งตรงนี้ด้วยครับท่านผู้ชมเก็บลูกกระสุนก่อน อ่าเก็บให้หมดนี่เราได้โอ้กล่องพยาบาลด้วย ลูกโป่งแตะหน่อยเด้ โอ้ กลับมาสภาพห้องปกติแล้วครับ อุ้ยเดี๋ยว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 ตรงนี้มันมีตู้เซฟ เอาล่ะเราต้องหา หารหัสในตู้เซฟอาจจะมีกุญแจโอ้จุดตรงนี้มันสามารถเอาไว้เซฟได้ด้วยนะ และตรงนี้อะไรอ่ะ อ๋ออันนี้ก็คือ กระดาษรายงาน ที่ป๊าป๊านะครับที่ทำงานทิ้งเอาไว้ ไม่มีรหัสอะไรเลยอ่ะเอาไงต่ออ่ะเราต้องหารหัสมาเปิดตู้เซฟนะ ตู้เนี้ยตู้เนี้ย อ๋อ ประตูนี้เปิดได้ปะ เอ้าประตูล็อกเราต้องหาทางอื่นน่ะ มันจะเป็นทางไหนอ่ะ ดูโต๊ะสนุกดิ ไม่มีอ่ะแตะลูกโป่งอีกรอบนึง เอาละ เดี๋ยวลองดูสิเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนเราเจอเลย ใช่ปะต้องเป็นอันนี้แน่นอนกรอบรูปเนี่ย ทำไมมัน เหมือนจะให้เราต่อจิ๊กซอว์ให้เรียง จิ๊กซอว์ให้ถูกต้องอ่ะอ่ะเราก็หมุนเลยฟุบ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  เหมือนคล้ายตัวเลขเลยนะเนี่ย เอาละหมุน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  ชวบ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  ไม่หมุนอย่างรวดเร็วชวบชวบนี่อ่า เฮ้ยรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว น่าจะเป็นเลขเจ็ด อ่าต่อไปเลขหกชัวร์ป้าบ นั่นนั่น มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เสร็จเรียบร้อยเจ็ดหกสองสี่ อ่า โอเค เราต้องไปแตะลูกโป่งอีกรอบหนึ่ง ชวับนี่ เรียบร้อยเอาละเราไปเปิดตู้เซฟกันดูซิพ่อนี่ซ่อนอะไรไว้ อือถึงต้องใส่ตู้เซฟแน่ต้องเป็นซีดีโป๊แน่ๆเลยเฮ้ยไม่ใช่มันคือกุญแจโอ้ย นี่เราได้กุญแจประตูหน้าบ้านมาเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมโอเค เอาไงต่อดีอะ ไปหน้าบ้านไปหน้าบ้าน แตะลูกโป่งฟุบไม่ เตะแล้วมันก็กลายเป็นห้องสีแดงทันทีเลยครับ เปิดดิ เปิดได้ป่ะไม่ได้โอเค มุดตรงนี้แหละ อืดอืดอืดเดี๋ยวเราลงไปที่ประตูบ้านกันครับผมอืดช่วยช่วยห้อง daddy ห้อง daddy เปิดได้ไหมไม่ได้ ห้องนี้ล่ะ เปิดได้ป่ะ ไม่ได้ เราต้องไปประตูหน้าบ้านอย่างเดียวเลยเหรอเนี่ยอืดโอ้โหแล้วมันก็มืดตื้อๆมากเลย แล้วเราจะตอนขากลับนี่เราจะเจออะไรหรือเปล่าอืดอย่าเพิ่งโผล่มานะอืดชวบขึ้นบันไดขึ้นบันไดอืดอ่าถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราไปที่ประตูหน้าบ้านกัน แตะลูกโป่งก่อนชวบนี่ เจ้าเด็กโง่ว้าโอ้ my god เราเจอครับเขาให้แตะลูกโป่งนะครับให้แตะลูกโป่งเฮ้ยเจ้าตัวตลกมันอยู่ไหนแตะก่อนเลยแตะลูกโป่งปึ๊บอ้าวเฮ้ยอ๋อมันให้เราสุ่มแตะลูกโป่งแล้วเราแตะโดนนะโชคดีเลยโอ้สภาพบ้านนี่ปกติเลยโอ้โอเคเดี๋ยวเราไปข้างนอกกันโอ้ยนี่เนี่ยปืนลั่นปืนลั่น เผลอกดปืนลั่นปืนลั่นเอาละเปิดชวบ
ขอบคุณสมาชิก วี ไอ พี ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ